สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งหมูขุนนะครับ หมูขุนหมูขุนของเราอายุร้อยสิบวันพอดี ไปเฮาไปเบิ่งโอ้โหสิเข้าเดือนมีนาอากาศร้อนมากครับหมูมีอาการโวยวายอายุร้อยสิบมื้อพอดีเลยเด้อครับร้อนอ้าวหมูก็โวยวายเป็นปัญหาอีหลีครับช่วงหน้าร้อน แต่ว่าก็ไคกว่าหน้าหนาว หน้าหนาวนี่โอ้ยบ่กินอาหารเลยหนาวโดนพร้อมหมูผึ้งก็จึ่งครึ่งกลางคางออกแต่ว่าร้อนอ้าวจั่งซี้ระวังหมูปอดนะครับป่วยปอดพู้นดื้อคักนี่แหละซุมกัดหางงวดที่แล้วแล้วกระสอบมาห้อยมันพันแข้วกันเป็นวัยรุ่นมันเอามันตัวน้อยกว่าหมู่ใหญ่ช้ากว่าหมู่มันเลยกัดกระสอบพู้นน่ะตกใจแล่นตุนๆตานๆมาซุมใหญ่ใหญ่แหน่จักหน่อยก็นอนแล้วบัดนี้ร้อนกินอาหารตอนกลางคืนโอ้ตกใจโอ้ตกใจแฟลชกล้องบ่แหมซุมนี้เป็นซุมคัดขึ้นมาสะบักสะบอมได้ดึงลงไปรักษาดื้อคือเก่านะครับเข้าสิบหกคือกันสะบักสะบอมซุมนี้เจ้าของมันบ่ค่อยปากเว้ากันบ่รู้เรื่องเบิ่งครับยกอาหารเสมอของมันบ่ค่อยปาก นี่ตัวน้อยสุดซุ่มตัวเหลืองตัวเสียด กำลังสิตื่นตื่นปีนปีน กัดหางป่วยไอช่วงนี้ ขาเจ็บเนี่ย ช่วงนี้อาการหนักเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไปครับพ้อกันใหม่